สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ 11 HIGH-LOW Production มาที่ฟาร์มพ่อพลั่วนะคะฟาร์มประจำละค่ะพี่น้องมีงัวงามๆพ่อพลั่วก็โทรหานะคะให้มาถ่ายลงให้แน่นะคะอยากขายเด้อพี่น้องมื้อนี้มีอยู่3โตวที่เป็นงัวหูนะคะมีตัวหนึ่งลูกวีโก้งามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ นี่พามาเบิ่งตัวแรกนะคะตัวนี้ลูกตัวใดค่ะ
ลูกไอ้วิโก้ครับ
ลูกวี
แม่สายแดงกาสิน
โก้แม่สายแดงกาฬสินธุ์นะคะอายุเท่าใดล่ะคะ
ไอ้หาเดือนกว่าครับผม
ประมาณ5 เดือนนะคะ ก็หนานี่น้องเป็นล่ำปีนะคะเนาะ
เป็นช่วงประมาณใน2 เดือนครับ
ตอนนั้นหน่อยๆอยู่คือว่าล่ะพี่น้องล่ำปีมันระบาดเนาะก็เป็นธรรมดาตอนนี้น้องหายแล้วนะคะ ตัวนี้เปิดราคานะคะเนาะพี่โอ
เปิดอยู่ครับ <laughs> ใจโทรมาเหรอครับ
สำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถโทรมาเบอร์โทรพ่อพลั่วนะคะเดี๋ยวน้องยูขึ้นข้างล่างให้นะคะเนื่องจากมื้อนี้พ่อพลั่วเราบ่อยู่นะคะก็เลยบ่ได้หูราคากันปานใดนะคะโทรสอบถามได้คันมักคือกันเนาะ เดินเดี๋ยวเดินให้ดูเนาะ ตุ่มหนาเขาก็สวยนะคะ มีซื้อปะคะนี่ สั่งซื้อไป
ชื่อมันนี่แดงครับ
<laughs> มานี่แดง เบิ่งตุ่มหนาเขาเด้อค่ะ ใบหูยาวติดโบสนะพี่น้อง นี่ขานะคะ <laughs> สนใจตัวนี้ก็โทรมาได้ค่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นอันนี้เพจเมียนะคะ เดี๋ยวพี่มาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ แม่สาวมานี่ค่ะ
ครับผม
อายุเท่าใดล่ะคะ
ไอ้21 เดือนครับ
21 เดือนขึ้นจะเกือไหมคะพี่
บอครับ
ลูกตัวใดคะ
ลูกไอ้ฟินิกครับผม
ค่ะ ชื่อน้องอะไรเนี่ยตั้งชื่อไหม
น้องใบเฟิร์นครับ
น้องใบเฟิร์น หูดีหน้าดีนะคะพี่น้อง น้องพี่ล่ะ เหมาะก็เป็นแม่บอกเด้ พี่รู้ราคาป่ะนี่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
โทรถามไอ้
ก็ถามมาผัวเด้อพี่น้อง
พ่อนะครับ
เดี๋ยวน้องยูติดเบอร์โทรให้นะคะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นงัวบามันเพศผู้นะคะ ตัวนี้เอาไปค้มโตน้ำบานนะคะ ตัวละ500 800 1,000ก็ว่ากันไปนะคะสมือนี้ก็ค้มโตตัวละพันประมาณนั้นล่ะ นี่นะคะ อันนี้ลูกตัวไหนอ่ะค่ะ
ลูกไอ้แจ็คพอต100 ล้านครับ
ลูกแจ็คพอต100 ล้านนะคะอายุเท่าไหร่คะ
16 เดือนครับ
16 เดือนเอาไปเลี้ยงอีกจังน้อยค่ะพี่น้อง เอาไว้ทับโตโค้มโตนะคะ น้ำบานเฮ้าเนาะ นี่ บ่มีเขาแล้วพี่น้อง ขุดเขาแล้วเรียบร้อย ราคากะโทษถามราคาพี่น้อง <laughs> โทษถามมาผัวนะคะ หูอยู่เด้นี่
โอ้ครับ
ซื้อยังคะ
อันนี้บ้านเนี่ยตั้งชื่อครับ
ท่านตั้งผู้ใดอยากได้ก็เอาไปตั้งซื้อเอาค่ะพี่น้องตัวอื่นก็คือกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ พี่น้องคะมีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ชื่อว่า เจ้ามังกรแดงนะคะเนาะน้องอายุเท่าไหร่คะ
3 ปีกว่าครับ
อายุ3 ปีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นงัวเอาไว้ถักโค้มตัวของพ่อพัวนะคะ เดี๋ยวเมียจักตัวแล้วค่ะนี่
ตัวนี้ประมาณ200
โอ้เดี๋ยวเมียเกือบ200แล้วนะคะ สำหรับผู้ใดอยู่แถวนี้นะคะบ้านไข่นุ่นเนาะ
ลูกตัวได้ต้องถาม ไอ้พ่อพัวอย่างเดียวครับผมซื้อมา
ถ้าอยากโค้มโตเรียกใส่บริการได้น้ำคะ อันผลงานเขาเป็นไงค่ะ
ออกแดงทุกตัวครับผม
ออกแดงทุกตัวเลยค่ะพี่น้อง รับรองว่าผิดหวังนะคะ ผสมครั้งละจักบาทคะพี่
1,000ครับ
ครั้งละพัน อันแมงว่าเฮามาผีหรือว่าเฮาเอาพอพันไป
เอาพ่อพันไปครับผม
ได้บวกราคา ค่าไปค่าน้ำมันยังสิบ่ค่ะ
หันไกลกับบวกนิดน้อยครับ
คันไกลๆกับ1,000นะคะเนาะ
ครับผม
เรียกใช้บริการได้นะคะ เฉืองแห้งพี่น้อง เห็นว่าขืนเก่งคักติค่ะ
ครับจริงครับ โดดแล้วคือผมที่ติ๋งเขาเนี่ย
ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กับผ้าเบื้องซ้ำนี่ละค่ะ มักตัวใดกะโทรสอบถามพ่อพวนนะคะหนูยุทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เด้อค่ะ เด้อ หรือว่าอยากจะมาเบิ่งตัวจริงนะคะกลับมาที่บ้านไข่นุ่นนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ เมืองตีล่ะ พื้นที่เป็นตะเลียงว่าคืออย่างนี้ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง11 HIGH-LOW Production แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนน้องยูกับสมี่คลิปแบบนี้หลากหลายรูปแบบนะคะ มาให้ได้รับชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ